วันนี้นะครับเราพบกับรายการเรื่องToyToy กับผมเหมือนคนทอยคนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ nendoroid ห้าสองหนึ่ง Patchouli Knowledge นะครับ หรือก็คือชื่อ Pache Patchouli Knowledge สาวน้อยแห่งความรู้ผู้เก็บตัว เรามาดูกันดีกว่า มีเลข ห้าสองหนึ่ง อยู่ตรงนี้นี่ ครับผมมาจากซีรีส์โทโฮอยู่ข้างบนนี้นะฮะ Good Smile อยู่มุมนี้ ด้านล่างจะเป็นภาพวิวของ Patchouli นะฮะอยู่ตรงนี้ ก็ด้านหลัง เป็นภาพ preview ให้ หนึ่ง สอง สาม ตัวนะครับ บอกคือเขาบอกคร่าวๆว่ามี part อะไรมาให้เปลี่ยนได้บ้าง นั่งจัดท่าอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มี warning อยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้สำคัญก็คือ เด็กต่ำกว่า สาม ขวบห้ามเล่น หรือก็คือเล่นได้แต่ต้องมีผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก มันอาจจะทำให้ติดคอแล้วก็ถึงแก่ชีวิตได้ ด้านข้างก็จะมีภาพพรีวิวให้ สองแบบสองข้าง มาแกะกล่องเลยดีกว่า หลังจากที่แกะกล่องกันมาเมื่อกี้นะครับ เราก็จะมี part ทั้งหมดอยู่ตรงนี้ มี part หน้าให้สองหน้า มีแขนห้าแขน อะไหล่ส่วนคอหนึ่งนะฮะ แล้วก็ฐาน มีตัวแบบนั่งมาให้ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน โอเค อันนี้ ในกล่องก็จะเป็นคู่มือ นี่นะฮะ มีบอกว่ามีกี่ part แกะยังไง ใส่ยังไง ตามนี้ โอเค มาดูทีอย่างกัน ฐานก็แน่นอน มีแบบ นี้มาให้ มี part หน้าให้สามหน้ารวมกับที่อยู่ที่ตัวนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นหน้าเหมือนกัน เหมือนกันหรือเปล่า ขอดูก่อน ต่างกันตรงลูกตา มีมือมาให้ห้ามือห้าแบบ ซ้ายขวา นี่ฮะ โอเค มี part ที่เป็น equipment มาให้ก็คือแว่น นี่ฮะ หลายๆคนควรจะโฟกัสอันนี้ มันค่อนข้างหักง่าย ตรงกลางและตรงข้อต่อข้างๆนะฮะ แน่นอน Patchouli ต้องคู่กับหนังสือนะฮะ มีหนังสือมาให้สองเล่มคือแบบหุบกับแบบกลางไว้ แต่ด้านในไม่มีรายละเอียดฮะ เป็นขาวๆอย่างนี้ ครับ มีตัวมาให้อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือ ตัวเปลี่ยนเป็นแบบนั่ง กับอันนี้เป็นตัวยืน เดี๋ยวผมจะให้ดู หมวกสามารถใส่เข้าไปได้เลยอย่างนี้ ตัวของ Patchouli ก็ รายละเอียดค่อนข้างดีครับ แยกมา แต่ข้อต่อก็คือขยับได้ไม่เยอะ เพราะมันแยกมาแบบเนี้ย ระหว่างตัวกับอก แยกส่วนมา ก็คือถ้าคุณจะนั่งคุณก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลย โอเค เดี๋ยว ไปดูเต็มตัวกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างกับการรีวิวเต็มตัวของ Patchouli Knowledge ตัวนี้ครับ คือในตอนที่ผมต่อเข้ากระถางอะผมค้นพบอย่างหนึ่งว่าไอ้ ตรงข้อต่อที่เป็นข้างหลังกับฐาน ระหว่างตัวผมมาเนี่ยเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะ อันเนี้ย มันคือผมของ Patchouli มันยาวลงมาทำให้มันบังในส่วนที่เป็นข้อต่อด้านหลังอะตรงเนี้ย พอต่อเข้าไปปุ๊บอะข้อต่อมันเข้าไม่สุด แล้วก็มันง้างง้างตัวผมให้มาข้างหลังเงี้ยคือ ผมกลัวว่ามันจะหักก็เลยไม่กล้าดันเข้าไปสุดนะฮะ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับผมว่ามันเป็นจุดจุดหนึ่งที่มันค่อนข้างขัดแย้ง ตรงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถอดให้ดูดีกว่า เนี่ยฮะ เนี่ยมันดันเข้าไปได้ไม่สุดเห็นไหมเพราะว่าพอเอาหัวลงเข้าไปอย่างเงี้ย ผมมันจะติดข้างหลังแล้ว ก็ลองไปตัดสินใจกันดูกับ Patchouli ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลากันไปก่อนนะครับ สำหรับคนที่ถูกใจผมฝาก subscribe channel ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ